จั๊กจั่นเคลียร์ชัดโพสต์เศร้าแค่เรื่องงานย้ำรักไร้ปัญหา หลังเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ดาราสาวมากฝีมือนะครับ จั๊กจั่น อคัมย์สิริได้เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวแฟนหนุ่มเนี่ยซึ่งมีแผนจะวิวาห์ในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับ แต่ที่อยู่ๆเจ้าตัวนะครับกลับมาโพสต์คำคมชวนเศร้าทั้งเจ็บทั้งจบนะ พอแล้วความสงสัยก็เกิดขึ้นกับเหล่าแฟนคลับนะครับ จนมีนัยยะนะครับทำให้สงสัยกันว่าวิวาห์ครั้งนี้เนี่ยจะมีการล่มหรือเปล่านะครับ ล่าสุดนะครับโพสต์เดิมของสาวจั๊กจั่นเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ตอบคอมเมนต์หลายคนนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยในความรักครั้งนี้นะครับ โดยเคลียร์ชัดว่าขอบคุณทุกคนและทุกกำลังใจ เรื่องความรักจั๊กจั่นโอเคไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แถมยังเม้นอีกว่าคำคมที่จั่นโพสต์ไปนั้นเป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆ ขอโทษนะคะที่ทำให้เข้าใจผิดเป็นเรื่องอื่นๆ และขอบคุณทุกความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมาหาจั่นนะ และนี่คืออัปเดตล่าสุดเคลียร์ชัดทุกคำคมที่เธอโพสต์นั้นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับทำเอาหลายคนเนี่ยเคลียร์ชัดกันไปเลยนะ และนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับที่เธอออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง